ต้นเดือนกุมภาดอกฝ้ายเบ่งบานแล้วนี้ คิดฮอดแฟนอ้ายอีหลีเจ้าจากนี้เข้ากรุงลาบลา ลืมถิ่นเมืองหนาวไหนเจ้าเคยสัญญาว่า ฮอดหน้าฝนก็โดนสิมาไอ้คนห่วงหาเฝ้าคอยไทยคำยังพึงใจฟัง เมื่อครั้งเราเคยสุขี บอกรักกันชั่วชีวีณแดนแห่งนี้สร้างฝันสวยงาม พื้นดินกว้างใหญ่ ดอกไม้เบ่งบานทุกยามสุดหนาวหนึ่งในสยามถิ่นไทยดำไทยคำเบาเดิม โอ้หลวงซ้อนเรียงเหมือนเฮาเคียงกัน ผู้หอตั้งตรงคงมัน ยืนยันน้ำคำน้องเอ๋ย ผู้กระดึงยิ่งใหญ่ สองใจผูกพันคนเคย คุณมิงรักน้องเอ๋ยเวลาผ่านเลยเจ้าลงลืมคำหนาวลมผิวแผ่วผ่านแนวผู้หลวง ลมหนาวพัดไปไม้ร่วงคนเคยปวงช่างใจแสนดำน้ำเลยไหลผ่านสาวเคียงคานเจ้าหลงลืมคำปีนี้งานออกไปงามอายต้องช้ำอยู่ที่ เมืองเลย เพลงนี้ชื่อว่าเพลงงานฝ่ายอายช้ำเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเฮ็ดดนตรีใกล้สิแล้วแล้วล่ะใกล้สิออกสู่สายหูสายตาของพ่อแม่พี่น้องในเร็วๆนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลวงซ้อนเรียงเหมือนเฮาเคียงกัน ผู้หอตั้งตรงคงมัน ยืนยันน้ำคำน้องเอ๋ย ผู้กระดึงยิ่งใหญ่ สองใจผูกพันคุ้นเคยคุณมิงรักน้องเอ๋ยเวลาผ่านเลยเจ้าต้องลืมคำหนาวลมผิวแผ่วผ่านแนวผู้หลวง ลมหนาวพัดไปไม้ร่วงคนเคยปวงช่างใจแสนดำน้ำเลยไหลผ่านสาวเคียงข้างเจ้าหลงลืมคำปีนี้งานดอกไฟงามอายต้องช้ำ อยู่ที่เมืองเลย ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิงโตดาวเหนือ ครับสิมาขอเป็นลูกศิษย์ลูกหามาฝากมาฝังกับพ่อท่องแปนของเฮาซึ่งเป็นพระเอก
คำแปนคำแปนคำแปน
คำแปน พ่อคำแปนพ่อคำแปนผมขออนุญาตมานั่ง
อืม ยังไม่พอยังเขาไม่อีกเลย
นั่งพุทธ
ใกล้ๆมานั่ง
เออ
เนี่ย
ใกล้ๆเรา
เออ
มันอยู่ใกล้ๆกัน
สวัสดีครับพ่อ โอ้ยบุญหลายสายเงา
เออ อืม
ครับ
ได้มาเห็นอีพอตัวเป็นๆจริงๆ
อืม
พ่อกับบุญหลายคือกัน
โอ้ย ครับ
มาผู้ลูกผู้เต้า
ครับ
จังมันดีใจห้ลายบ่เคยคิดว่าสิได้พ่อจังซี่เลย
โอ ยจะมันบุญหลายสายเงา
อืม
ครับดีใจหลาย
ครับ ตั้ง ครับ
อืม
ตั้งแต่กี้ได้ยินแต่อีพอล่ำเป็นพระเอกอยู่
เอาบอกคือหมอลำใช่ไหม
คณะเพชรประพันธ์แน่คณะนั้นแน่โอ้ยสมัยตะกี้ขังคักขังแน่ลูกเต้าก็เอาแบบเอาอย่างมาแต่ว่าบ่ทันเห็นตัวจริงจักเที่ยแต่ว่ามื้อนี้มาเห็นตัวจริง
อืม โอ้ เออ
ก็เลยสิฝากขอเป็นลูกศิษย์ลูกหา
อืม
แล้วบัดนี้เลยให้อีพอของเฮาล่ำให้ฟังซะเกินได้บัดนี้
นี่ล่ะพ่อคำแปลน
อืม
ซุมนี้เบาพื้นเด้
ผมดกๆเนี่ยเบิ่งเอา
โอ้ยพระเอกเนี่ย
ซุมนี้เบาพื้น
สุดยอดสมัยนั้น
ใหญ่
คนถูก
ล่ำจนคน
เอ
พอกัน
ไห้น้ำพุ่นเด้
อ
ล่ำบ้านใดนี่จนว่าคนปวดหมองเหี่ยวแท้ๆจริงๆบ่คือซุมื้อนี่
อ่า
ครั้งขนาดบัดนี้สิให้อีพอเด้เดี๋ยวอีพอเราล่ำให้ฟังให้ลูกให้เต้าลูกเต้าก็สิเอาเป็นแบบอย่างเด้อพอเด้อ
อืม อ่ะ
เป็นลูกศิษย์ลูกหาเอาสวนทำนองขอนแก่นเป่าแค้นขึ้น
ขอนแก่นแม่นขอนแก่น
ท่อน
เนี่ย
พอคำแปลนแต่ละมาฟัง
นี่
สีละขาวสาดแจง ไผ่กระแบงมาโนนำสิงกับทำเทียมถาดคู่ควรมาคองลา อุปมาประไมแล้วเสมอเรือกับไม้ ทอง น้ำล้นอ่าวอย่างลอยคอลอยสมอเขาพาคืนเอาคืนมือเป็นสื่อแนม สีละไม้โบแลกเกมไผก็เจมในแนมทางเสมอล้างลองหลดเลียนเลี้ยงคุ้งไป เสมอกายใจลีนเอาตีนมือมายือฟอน สัมปยุตควรสังวรอุทาหรณ์นางเกาตานสะพานเจียวกายเหียม ลูกกับท่านเป็นอย่างเยี่ยมไผกับเปียมได้น้ำลมยึดคู่ดมทางหญิงชายกายมาเจริญเรื่อย บ่ย่อมเปื่อยไก่อ้างกลางทางไอ้โลกตุง
หมาพวกนั้นน่ะคาบซีนมัน
เยือดเข้ามาสะพันอยู่ฝูชะนีอน้อมน้อมบ่ยอมตานดอกผ่านคุณ
เบาๆก้อนเบาๆกำลังได้
ถึงสลอยจางหนุนในอ้อมอุ่นนังไข่อุบอุตสาเพียรอยู่ในภพเพื่อนิพพานเป็นทุนตั้ง อาชีลังมอยอมไก่สมน้ำไทยผู้ไทย แตง เรื่องความมักเรื่องความแพงคือดังแสงอาทิตย์ต้องยามมองแจงออกสู่ทาง ดับยังไม่มืดบางแต่คืนหนึ่งว่าท่านถึงคือจังเรื่องใสกอมผ้าพายพรมพื้น วันคืนมียามแจ้งคือแสงเพ็ญยามพ้นพอง
หนึ่งเข่าเด้ อ
บาทความหักของผมน้อ เห็นสีลอยอยู่บ่แล้ว
หนึ่งเข่าหนึ่งเข่า
มาคือแก้วใส่สุลาน น้อง
เป๊ะเลยพอ
สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแด่ท่านผู้เจริญทลายศาสตร์กับผมเบ่งนายคำแป่นนาคกอยู่บ้านบางต่อหมู่ที่10ตำบลบ้านคออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหากผู้ใดอยากคุยอยากเว้านำสิบอกเบอร์โทรเด้อ084 601 5192นี่เด้อเบอร์พอคำแป่น084 601 5192ครับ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 
ผู้สาวโทรมาได้บ่พอ
บ่ปฏิเสธ
บ่ปฏิเสธ เดี๋ยวนี้ข้าไปจำศีลอยู่แล้วท่านนะ
ครับ ครับครับครับผมครับ
บัดนี้ลูกเต้าลากฟังอีพอมาแต่ดนหัดเลียนแบบมาแต่ดนจักมันสิคือบ่คือบัดนี้ลูกเต้าก็สิเลยล่ำร้องเบิ่งให้พอติชมให้เด้อพอเด้อ
ครับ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 
ที่ชมให้เด้อ
แล้วผมเป็นคนเกิดกรรม บ้านอยู่ เมืองหนองหินน้ำคุณมิ่งเมืองเลยแม่เอ้ยให้จำไว้ พอท้องแปนเลยขั้นจะไปทางกรรม น้องหินข้ามบ้านลูกอยู่
เดี๋ยวมีเวลาจะพยายามเด้อ
ครับผมยินดีพอ เจ้าน้องหินก็ยินดีต้อนรับขับสู่ ละมีผู้ผากะสิเว้า ไปเชิญเจ้า อีพอชมโอ้ ย แฟนฟัง เอ่ยบัดนี้ที่ลำเดินไหนอีพอฟังจักหน่อยเดี๋ยวมันสิถือว่าตีให้ลูกให้เต้านะเด้อพอเด้อ
ครับครับ ครับครับครับ
บ้านอยู่คุณมิงแดนดิน บ้านอยู่คุณมิงแดนดินมากมายสวนหินเหมือนอินโลกแดง หน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้ง หน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้งน้ำไม่เคยแห้งไหลมาตลอดปี ผาบ่องและทำผาเรือนผาบ่องและทำผาเรือนแขกมาเยี่ยมเยียนเชิญมาชมได้เต็มที่ ยามแรงลมพัดลมให้ดี ยามแรงลมพัดมาเย็นดีเมื่อเราไปขี่ชมวิวสบายใจ เที่ยวต่อแดนพิศวง เที่ยวต่อแดนพิศวง จันใดจันดงเกิดอยู่ริมก้อนหินใหญ่ มากมายนานาพันไม้ มากมายนานาพันไม้ ฟังเสียงชะนีร้องไห้อยู่ในพงป่า มาเด้อลามาชมความยิ่งใหญ่ มาเด้อลามาชมความยิ่งใหญ่ แหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ เมืองหนองหินเกิดขึ้น คุณหมิงนั่นเขาสร้างไว้ ป่าไฟป่างามกำลังรุ่ง ป่าไฟป่างามกำลังรุ่ง แม้แต่คนเมืองกรุง ฝรั่งยังมาเยือน ความงามไม่มีที่ใดเหมือน เชิญท่านไปเยี่ยมเยียน ความงามเห็นกับตา น้องจ๋าได้ยินเสียงเพลงให้คืนถิ่น น้องจ๋าได้ยินเสียงเพลงให้คืนถิ่น เดี๋ยวนี้น้องถิ่นเจริญหรูงามตา ทุกวันพี่ชายยังห่วงหา ยังคิดถึงน้องยาอยู่ทุกลมหายใจ วอนวานให้ตาวนาคืนทง วอนวานให้ตาวนาคืนทง อย่าสลงเที่ยวแต่ห้าง เจ็บกระด้างเจ้าอย่าหลง ให้รีบคงกับตาวคุณหมิง ให้รีบคงกับตาวคุณหมิง คนหนองหินยังคอยอยู่ ให้ตาวคืนกลับมาบ้าน ขอบคุณครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
โอ้ย พ่อสุดยอด
ครับ
เนี่ยแหละมันได้
เขาลงแล้วก็จะฉลองต่อ มันจะไปอีก
บอกว่าอย่าฟ้าวไล่หมา หมามาเข้า กำลังถ่ายทอดสดอยู่ยังมาไล่หมา
อยู่ สิบอกว่ามันคือแซวอีกแล้ว เป็นหยังคดี
แน่นอนขนาดว่าคลิปมันสดคักสดแน่ได้เอาสวน
ไอ้เกาเสือมันลายไปเลย เปลี่ยนชุดเลยวะ
อะไร
เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อ
โอ้ ได้ ได้
เปลี่ยน
นี่แหละพ่อกำแปน
เปลี่ยนบัดนี้
ไปเปลี่ยน อันนี้เหลือผู้ใด เอ้า สมพงษ์บ่ทันได้ลำเลย
สมพงษ์บ่ได้ลำ แต่ก็บ่เชื่อว่าเป็นหมอลำนี่
เอาเปลี่ยนกันบัดนี้
สมพงษ์มาจับจังหวะเลยก็ได้
สมพงษ์มายุค